ค่ะกราบสวัสดีค่ะนบนค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะนาบุญค่ะ
ค่ะมานี่ก็เลยมาติดตามหนึ่งเล่าความฝันกับนบนเนาะค่ะนบนนี่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะ เพิ่นสิฝันจังใดก็ให้นบนนี่เราความฝันให้ฟังค่ะ ค่ะฝันว่าจังใดค่ะนบน
ฝันว่าเห็นผู้สาวเก่านั่นล่ะ
อ๋อเนาะ
ได้แต่งงานกันแล้ว
ได้แต่งแล้วบ้านนี้
เออได้ลูกนำกันผู้ผู้หนึ่ง
ค่ะ
ผู้หญิงผู้หญิงเกิดก่อนบ้านลูกผู้ที่สองผู้ชาย
ได้ลูกสองคน
อืมอยู่นำกัน
ผู้หญิงกับผู้ชาย
เออผู้ชายเป็นน้อง
ผู้ชายเป็นน้อง
อืมบ้านบ้านผู้หญิงอีผู้หญิงบ้านนี้คือจังมันใหญ่ใหญ่เพียงล่ะเพียงตีนนมมันก็มันมันก็เลยแบมืออีพ่ออีพ่อมือข่อยแนวมันว่ามันมันสิเป็นคือเลขศูนย์นี่คือลูกไฮโลนี่นะอันนี้คือ
สี่เหลี่ยม
เออ มันสิเป็นอันมนๆนั่นคือ อันเลขศูนย์หกโตวนะในกลางฝ่ามือมันว่านี่แต่ว่าตัวขีดเทิงนั้นแปดสามขีดไว้
คิดไว้แปดสาม
เออขีดอยู่ในฝ่ามือข้างนี้ล่ะแต่ว่าตัวมนๆนั่นตัวเป็นจุดเป็นจุดคือลูกไฮโลนั่นเห็นอยู่
เพิ่นเห็นเห็นเป็นแปดสาม
เออบอดอัน มันอยู่เทิงลูกไฮโลขึ้นไป อยู่เทิงตัวสี่เหลี่ยมนั่นตัว
ค่ะ
มันมันก็เห็นแปดสามบานก็ขีดเส้นใต้ไปสองเส้น
อัน
ในฝ่ามือมัน
เป็นสีใดนะบน
สีแดง
สีแดงยิ่งคืนเลยเนาะ
อืม
โอ้ค่ะ
แต่ว่าตัวตัวอัน
แปดสาม
ตัวอันตัวเป็นจุดนั่นสีดำอยู่
ตัวเป็นจุดสีดำ
อืม แต่ว่าตัวตัวแปดสามมันคือเอาปากกาแดงเขียนไว้นะ
อืม
มันก็ไปล้างออกที่อีลาก็เลยบอกคน
อ๋อ
มันก็ไปล้างมันก็เอาสันไหลซักถูมือเออล้าง
ล่าง
ลบลบออกตั้งแต่ม้วนม้วนจุดดำๆแต่ตัวแดงยังขีดขีดคือเก่าอยู่
แต่ยังคือเก่า
เออตัวแปดสามขีดเส้นใต้ไว้สองเส้นนะ
แปดสามขีดเส้นใต้ไปสองเส้น
อืม มันขีดขีดอันคืออันคืออันเครื่องไม้อิหยังล่ะ <laughs> ไม้อัน อันนี้นะเออเออคือไม้ตะกับอืม
เท่ากับนั่นบ่ เหมือนเท่ากับอ๋อค่ะ
มันสิขีดไว้อันสองเส้นทั้งใต้
อ๋อค่ะ แต่ว่าก็สำคัญอยู่เนาะละบนเนาะเพราะว่าขีดไปทางใต้สองเส้น
อืม อืมอันนี้เรียกว่าห้วยไปซักก็ไปเอาออกที่อีหลามันมันก็เอาสไลด์ถูสบู่ถูมันก็บ่ออก ออกแต่ม่อนตัวดำๆ
แต่ว่าคือคือคือเลขศูนย์คือ
เออล่ะตัวจุดดำๆคือลูกไฮโลนั่นออกเบิด
ออกเบิด
อืมแต่ว่าตัวตัวแปดสามยังเห็นอยู่เก่า
อืม ก็เหลือแต่ตัวเลขเนาะ
อืมวันเพิ่นทำตาคือสิให้มึงจะไปให้หยังอีหล่าอันว่าอัน อันพี่บอกเลขมึงบ่หนูก็บ่ฮู้มันว่า
ค่ะ
วันหมอผู้ชายของข่อยก็คือกันอีพ่อว่าซั่นแต่หมอผู้ชายอยู่ข้าง
อืมมีผู้ชายพร้อม
อืมผู้ชายก็กำลังหัดเว้าของข่อยคือกันก็เห็นคือกัน
อืม ค่ะ ตัวใดบัด
อยู่ฝ่ามือ
เอออยู่ฝ่ามือข้างคนละข้าง
ว่าเป็นตัวไรล่ะนะบน
ตัวเก่าตัวแปดสามคือเก่า
แปดสามคือเก่า
อืมแต่ว่าหั้นบ่ได้ขีดเส้น
บ่ได้ขีดเส้น
ของหมอนี่บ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 ่ขีดเส้นแล้วก็บ่แดง
กะบ่แดงเนาะ
อืม
ตัวแปดสามนี่ก็บ่แดง
ที่อืมของหมอผู้ชาย
อืม
แต่ของอีผู้หญิงนั่นแดง
ค่ะ
โอ๊ยเพิ่นเขาบอกเลขนะอีหล่าว่าซั่น
ค่ะ
หลานคือทั้งทั้งเมียเพิ่นอั่นทั้งอั่นแม่เพิ่นว่านั่นล่ะสิพากันไปเดี๋ยวสิพากันไปซื้อดอกเพิ่นว่า
ไปซื้อเลข
อืม
อืมไปซื้อเลข
ค่ะ
ก็หูมาขึ้นบัดนี้หูมาขึ้นหลับอีกก็ฝันต่ออีกคือเก่าฝันแต่ความก็อืมเพิ่น
เออฝันว่าจั่งใดค่ะ ฝันความเก่านี่บ่
อืมฝันแบบเก่าอ้าแล้วเพิ่นเพิ่นก็พากันจับแขนลูกเพิ่นสองคนย่างไปอั่นย่างคือไปซื้อเลขนะว่าสิไปซื้อเลข
อ๋อค่ะ
ก็พากันย่างไปก็คือจั่งนึ่งข้าวท่าอยู่เอ๊คือนานมาคือนานมาแท้ว่าซั่นบัดนี้ก็อั่นไผดอกว่าอั่นคือจั่งว่าน่ะบนน่ะบนว่าซั่นอันเมียเจ้าขึ้นรถไปแล้วเพิ่นขึ้นรถไปไสเพิ่นเมือบ้านเก่ากลับเมือบ้านเก่าอ้าวคือบ่บอกกูว่ากลับก็กลับเท่านั้นตั่วว่าซั่น
อ๋อ เพิ่นกลับ
อืมกลับไปบ้านเก่า
เพิ่นตัวว่าไปซื้อเลขแล้วเพิ่นเมื่อเลย
เออไปกับลูกจูงแขนลูกไป
แปลว่าเพิ่นนี่สิหนีจากน้าบนนี่เนาะ
อืมไปสิกลับเมือบ้านเก่าอั่นเขาว่าขึ้นรถมากลับเมือบ้านเก่า
เพิ่นเอาลูกเมือนำบ่ค่ะ
เออจูงแขนไปทั้งสองเลย
ลูกผู้ชายกับลูกผู้หญิงนี่เนาะ
อืมจูงคนละข้างย่างนำทางไป
อืมค่ะ
กลับเมือบ้านเก่าเออกลับก็กลับสิตั่วอั่นฮอดเวลาเขามาเขาสิมาตั่วก็เลยว่านะ
ค่ะ
บัดหูเมือขึ้นนอนบ่หลับเลยบาดนี้
หูเมื่อขึ้นก็นอนบ่หลับ
หูเมื่อแล้วก็นอน
อืม
ค่ะก็
เอ๊จั่งใด
สำคัญเนาะความความฝันของนบนเที่ย
อืม อืม
ถ้าฝันเห็นผู้สาวเก่านี่สิออกเนาะ
แปลกแต่ อืมตัวออกเลขสิออกตัวเก่าบ่จักว่าติ
ค่ะงวดที่แล้วนบนฝันว่าผู้สาวเก่าอายุห้าสิบเอ็ดปีเนาะนบนเนาะ
อืม
ก็ออกหาหนึ่ง
เป็นผู้เก่าบ่น่ะบน
อืม ผู้เก่า
อ๋อ
ค่ะ งวดนี้เป็นผู้เก่ามาแต่งงานกัน
อืม อืมได้ได้
เลยลูกผู้หนึ่ง
ได้ลูกสองคน
เลยลูกสองคนผู้หญิงผู้หนึ่งผู้ชาย
อืมแต่ อืมผู้หญิง
เป็น
ผู้หนึ่ง
ก่อน
ผู้หญิงกับผู้ชายเที่ยวนี้
ค่ะ แต่ว่าเห็นเด็กอยู่ในฝ่ามือเนาะ
ค่ะ
อืมของผู้ใหญ่สีแดงแต่ของผู้หมอมันผู้ชายผู้น้อยสีดำดำ
แต่ว่าเป็นตัวเดียวกันเนาะ
ตัวเดียวกัน
ค่ะ
แปดสามตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกัน
ค่ะ
อ๋อ
สามโตวนะบนจะเอาตัวไหนเขา
ห้าบ่จักย้านเป็นห้าอยู่
ห้าหยังน่ะบน
ก็มือมันเด้เนี่ยมือ
ฝ่ามือเป็นหาเนาะ
อืมฝ่ามือ
ห้าแปดสามจั่งซี้บ่
นะบนเนาะ
อืมจั่งซี้ตั่ว
ค่ะ
อืม
ของอันมันอันอยู่ในฝ่ามือมันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันเออแต่ว่าอยู่นำหน้านำอันนี้ก็ยังคืออยู่ในฝ่ามือทั้งสอง
ค่ะ แบมือออกอยู่ฝ่ามือเนาะ
อืม อืมอยู่ฝ่ามือ
ทั้งสอง เอื้อยก็อยู่ฝ่ามือน้องก็อยู่ฝ่ามือ
อืมแต่อยู่คนละข้างผู้หนึ่งอยู่ข้างซ้ายผู้หนึ่งอยู่ข้างขวา
ค่ะ ค่ะ สามโตวนะบนกะห้า
อืม
ห้าแปด
แปด
อืม
สาม
สาม
อืม
ค่ะ แต่ว่า
ก็บ่แน่เนาะ
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บอกชัดเจนเนาะนะบนเนาะ
อืม
หรือว่านะบนสิตีเอาบ่
บ่ว่าตีตี
เพราะว่าเพิ่นบอกเป็นโตแล้วเนาะ
อืมตีก็คือเอาเอาห้าน่ะใส่
ค่ะ
แดงจึ่งครึ่งพร้อมเนาะ
สามตัว อืม อืม
ค่ะ
ฝันว่าได้
ค่ะ
ลูก
หรือมันมันสิออกตัวกลับบ่คืออันตัวที่แรกมันมันมีเสากลับคือหมายเสากลับทางลุ่มเนาะ
สอง เออแม่นเท่ากับ
อืม
ค่ะ
เหมือนเหมือนเท่ากับทั้ง
มันย้านได้กลับอยู่
เลือดสิออกตก
อืม
ตัวสามแปดจั่งซี้บ่ตัวกลับ
อืมตัวกลับมัน
อ๋อ
เพราะว่า
ตรงกับ
เพิ่นเห็น เพิ่นเห็นเท่ากับอยู่ข้างล่างเป็นขีดเป็นขีด
มันมันก็ อืมมันมัน อืมอยู่
ค่ะ
แปดสามกับสามแปดจั่งซี้
อืม
ค่ะก็บ่แน่เนาะละบนเนาะ
หรือให้กลับเอาบ่จั่งซี้นะ
ก็บ่
ค่ะ
อืมมันมันมีปัญหาอยู่
แน่เด้เนาะบน
ค่ะ
ค่ะ
มื้อนี้ก็ได้มาติดตามละบนกะคำเนาะ
ค่ะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ
อืม เออ
ค่ะ
เพราะว่ามาหาเพิ่นยามใดเพิ่นก็ไปหากินหายากค่ะ มาเห็นเพิ่นค่ำๆก็เลยเอาค่ำๆค่ะ
เรื่องราวความฝันของนาบนมีหยังอีกบ่นาบน
บ่บ่ลองลองเบิ่งเออ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะนาบนค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตัวเลขของนาบนเนาะค่ะ แปดสามสามแปดเนาะค่ะ ตัวเลขของนาบนค่ะนาบนเพิ่นฝันว่าได้แต่งงานค่ะ ได้แต่งงานกับผู้สาวเก่าเนาะค่ะ มีลูกนำกันสองคนค่ะ เลขออกอยู่ฝ่ามือลูกเพิ่นเนาะค่ะ เลขออกอยู่ฝ่ามือลูกนาบนค่ะ แปดสามสามแปด นาบนเพิ่นเอาหาเข่าค่ะ เพราะว่าอยู่ฝ่ามือเพิ่นเอาหาเข่าเป็นห้าแปดสามค่ะ วันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกแปด ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โศกโศกมันมันลำลำรวยรวยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของนาบนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ